มี 11 11อ่ะมีข้าว แล้วเมื่อวานอ่ะจะบอกว่าหมิวกดได้เท่าไหร่รู้ป้าข้าวอ่ะหมิวกดได้270ส่งฟรี ตอนดึกอ่ะตอนแล้วหมิวซื้อ2ถุงตอนหัวค่ำอ่ะหมิวกดได้300ใช่ป่ะเออส่งฟรีแต่ตอนดึกอ่ะเราไลฟ์2รอบเนาะตอนดึกเอามา rerun อีกรอบนึงโอ้ยราคาถูกลง270ถูกมาก แล้วไม่ได้เป็นข้าวแบบ อะไรที่มันไม่ดีนะทุกคนเป็นข้าวแบบหอมมะลิอย่างดีแล้วที่หมิวอะชอบเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นข้าวหอมมะลิของคนกาญจนบุรีซึ่งเป็นบ้านดิฉันเอง บ้านหมิวอยู่กาญจนบุรีเนาะแล้วหมิวก็รู้สึกว่าธุรกิจ SME อะไรแบบเนี้ยหมิวชอบมากแล้วก็เป็นเขาเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์แบบชุมชนเป็นการแบบกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยหมิวรู้สึกว่าอันเนี้ยแบบดีมากเป็นอะไรที่ เราต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันเองนะ แล้วหมิวเป็นคนที่ เอาจริงๆตัวหมิวเป็นคนที่ชอบใช้แบรนด์ไทยมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะอุดหนุนแบรนด์คนไทยที่เป็นคนไทยขายนะจ๊ะคนไทยขายก็จะแบบชอบมากกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยถ้าทุกคนติดตามหมิวนะก็จะไม่ค่อยเห็นหมิวแบบ ใช้แบรนด์เท่าไหร่ใช่ไหมหมิวก็จะใช้แบบเนี่ย เราจะเน้นสบายเน้นเบาเน้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะหมิวรู้สึกว่า ทุกวันนี้คือแบบแบรนด์ไทยที่มันแบบน่ารักน่ารักแบบมันเยอะแล้วก็ เอาจริงๆว่าทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมหมิวอะไปต่างประเทศใช่ปะหมิวอะรู้สึกว่าประเทศไทยเราอะแฟชั่นมันเลิศสุดแหละหมิวอะไปต่างประเทศ ไปเที่ยวตอนปี 2-3 ปีอย่างเงี้ยไปทุกปีใช่ปะ เราจะไปเที่ยวกันปีละครั้งอะไรเงี้ยเก็บตังค์ไปเที่ยวกันปีละครั้ง แล้วไปทุกปีก็จะแบบ เสื้อผ้าแฟชั่นนะมันไม่แฟชั่นเท่าบ้านเราเลยไม่ว่าจะเป็นประเทศที่อย่างแบบฝรั่งเศสอิตาลี หรืออะไรที่เราคิดว่าแบบปกติอะ ในหัวเราคือ แฟชั่นก็คือต้องเป็นแบบ เขาเรียกอะไรปารีส Fashion Week แต่พอไปปารีสจริงๆอ่ะนี่ก็รู้สึกว่าเสื้อผ้ามันก็ยังไม่เป็นแฟชั่นขนาดนั้นอ่ะ ใช่ปะ มันก็ยังเป็นแบบ รู้สึกว่าคนไทยมันมีตัวเลือกอะไรแบบหลากหลายอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์ฝรั่งเขาจะอาจจะแต่งตัวเรียบๆอะไรเงี้ยของเราอ่ะทุกคนไปดูดิ มี แทบจะแบบทุกแพลตฟอร์มคือหลากหลายมากคุณจะแต่งเป็นอะไร old money แต่งเป็นสายหวานสายแบ๊วหรือคุณจะถ่ายเป็นสายเซ็กซี่สายแซบเว้าเอวหรือคุณจะเป็นสายหรูคือมีหมดต่างประเทศไม่ได้มีอย่างเงี้ยนะจ๊ะไม่ ได้มีตัวเลือกให้เราเลือกเยอะขนาดเนี้ย อ๋อหมี่เกี๊ยวจะมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอพักไลฟ์แป๊บนึงได้ปะ ขอพัก ไลฟ์แป๊บนึงได้ปะขอพัก ก็ ตอนบ่ายๆก็จะมีไลฟ์กับพี่กันอีกแล้วจะบอกว่าทุกคนต้องเห็นหน้าเราบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าหลังจากวันที่11พี่กันก็จะไม่ไลฟ์แล้วนะจ๊ะจะไม่ได้เห็นยาวๆแล้วนะจ๊ะอาจจะไปเห็นตอนหน้างานเลยนะจ๊ะเพราะจะบอกว่าของมันราคา เลิศ เลิศจริงเพราะว่านี่ก็โดนไลฟ์ตัวเองนะตกไปหลายบาทเหมือนกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักจะขอไปแต่งตัวแล้วก็จะไปแล้วนะจ๊ะ พี่กันไปด้วยค่ะวันนี้ไป3คนเลยไปออกรายการ3คนเลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนแบบดูไลฟ์อ่ะอย่าลืมนะช่วยกันแบบกด repost ให้หน่อยนะเวลาแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ย FC ก็มาเมนให้กำลังใจได้นะคะแล้วก็พิมพ์มาคุยเล่นน่ารักกุ๊กกิ๊กได้เลย โอ้น่ารัก รายการคุยแซบโชว์จ้าจริงๆจะบอกว่าออกคุยแซบโชว์มา หลายถ้าจะเป็นแบบเทปที่3ที่4แล้วมั้งแล้วหมีเกียวไปออกตั้งแต่เป็นเบบีอะจนตอนนี้หมีเกียวแบบเดินได้ไปโรงเรียนแล้วอะ จ้ะ
เขาเอาแม่เขาเอากางเกงมาให้ไหม
เอามา
อยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
อ้าวแต่ป้าจะลงไปใส่ไง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวโทรบอกพี่นุ้ยให้
แล้วลูกน้องขึ้นมาเก็บของแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย